วันนี้วันนี้เราก็เราก็จะมาดู รหัสหลักนะครับว่าที่ผมเพิ่งได้ลงคลิปมาใหม่นะครับ ว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ คนไหนนะ เฮ้ยเร็วๆดีวะไอสัตว์ เออ นี่ผมพูดแบบนี้มันเริ่มเลย น่าจะย้าผมแสงนะครับ แต่ก็ลืมไปแล้วแหละ ว่าไม่ได้เล่นนาน มันจะจดจำรหัสไว้อยู่นะครับ ถ้าเกิดไม่ได้เล่นนานเนี่ย ผลอะไรวะ อ๋อผลไฟ เอเวลประมาณเนี้ย ผมโหลดโปรมาบ่อยก็เลยแบบ เวลประมาณนี้ครับแต่ถ้าทุกคนอยากเห็นผมมา เล่นอันนี้ครับอันดับแรกกด ไลค์ครับไลค์หรือสิบหรือไม่ถึงสิบ แต่ ยกเว้นหนึ่งและสี่ จะกลับมาฟาร์มต่อใครที่เป็นสายไฮไลท์ชอบเล่น Blox Fruits นะครับ ก็จะสามารถเล่นได้ เออโดนโดนยิงครับ ไม่ต้อง มันไม่รู้เลยว่ามันเล่นกับใคร โอเคครับจบไปเพียงเท่านี้